ซื้อสด มีเงินซื้อสดแล้ว
ท่านขอแล้วสิเรื่องของพวกเขาดอก
ไปหยัง
ซื้อสายไฟไว้เตรียมงาน
อ๋อเออจังบอกสิพาไป
ไปเตรียมวันไหนก็ล่ะเนาะ เม็ดละ10 บาทนี่บ่
ไป
เออสายอ่อนไหม
อืม
นี่เรื่องเงินนะ ลองนี่เรื่องเงิน ใส่ใส่ ใส่มันครบ
เอ้าเพิ่นใส่เดียวนี่บ่ ใส่
ใส่รถ
เสียพาเพิ่นบ่มีว่ะ
เสียพาที่ไหนล่ะ
นี่ก็เอาเด้อ
เอาละ กินได้แล้ว เอา นี่เงินใส่ เอาเงินละในถุงเงิน
นี่
นี่เงิน นี่เงิน อันนี้ห่อเขามาแต่งว่าเขา
เออแต่งไม่ก็เขาใส่ได้เทียนเดี๋ยวมัน
ตรวจตายก่อน
เอาใส่เบิ่งใส่แล้วก็เก็บแล้วเจ้า
เอาออกที่บอกว่าเขากล้อง
เอาหัว ปาก
ดังเด็ก
ดัง ปากดัง
ขาใส่ของในมัน
คอ
ตา
ตา
จะเพิ่งจูดพอถามคุณก่อน
ใส่หูเนี่ย
ของผมอ่ะ
ปาก
เก่าบ่หรือว่าเปลี่ยน
นั่นเด้อ
เปลี่ยนเนาะ
นี่นี่ดังนี่
แขน
มันเหนียวออก
ต้นเหนียวออกเปลี่ยนน้ำเปลี่ยน
ทำพิธีก่อนนะคะจะเข้าจุดเทียน
แจ้งไว้ซื่อๆดอก
ออกออก
พอนำ
เออนี่แล้วพ่อนี่แล้ว
เดี๋ยวบ่เห็น
แต่ว่านั่นมาแตกยาวๆมาอยู่ไหน
ป้า
พูดหมา
ไม่นี่
มาเทน้ำล้างถ้วยแม่
ป้าแป๊ดเอาไปอย่างเบิด
ทั้งเครื่องใส่หูแน่น่ะ
นี่หู ตา
ตา
ผม
รัดกันบ่
โอ้ ยังอยู่ตัวบาด
น้ำกินนี่บ่
แล้วเพิ่นสิจั่งใดต่อ
เอาอันนั้นมาใส่ไหม
เดี๋ยวเพิ่นสิเอาไว้นี่ ใช่ล่ะ มันได้แล้ว
เพิ่นบ่เอาไปลอยบ่
เพิ่นว่าเพิ่นย่างเอา
ผู้ใดในโทนไปครับ
กำลังไปสิย่างแล้ว
นี่ ข้าวนี่บ่
โอ้ย มาเลี้ยงคักเลี้ยงแน่ตัวนี้
เอาเพิ่นบ่มา
เขาบิณฑบาตมา
บ่ บ่เห็น
หน้าเขาห่อหนึ่งนั่นอยู่ไส
ยัง
กับข้าวนี่ใส่ถ้วยหรือว่าอัน
นั่นล่ะ นั่นพาข้าวนั่น
แม่คันเฮ็ดหยังมีแต่ถามน่ะ มันนี่ก็สิเฮ็ดมา
หม้อนั่นเอามานี่ เพราะว่ามันสิเอาขี้ฝุ่นตรงนี้ไปหม้อไปฝัง
น้ำ
อันนี้ละ เดี๋ยวมันเฮ็ดแล้ว
เออ
แม่นที่สิใส่ถ้วย ก็เลยถามว่า น้ำ
งานหัวมาทางนี้จบกันคือ
เอาหม้อน้ำหม้อกระดูกบ่
ใส่ละ
หม้อ
นั่น นั่น สิใส่ให้
เฮ้ย กระดูก
เอาตั้งใส่ด้วยกันเลยไหม
เอาตั้ง เอามาตั้ง
มันบ่แม่น ใส่กระดูกกันที่เก็บ
กระดูกเก็บบ่หั่นนะ
เอามาใส่
พุ่นอยู่ในกระตา
โอ้ย เอามาใส่กันมาหั่นนี่นะ
โอ้ย
แม่น
เอา เอา
หาแก้ว
นี่เรียน
นั่น เออ นั่นน่ะ เก็บเบิ่ง
เอามาว่า
เออ นั่นแหละ
เออ ตัวดำๆ บ่แม่นเด้อ
เออ ตัวดำ
หาแก้ว
นี่เรียน
นั่น เออ นั่นน่ะ เก็บเบิ่ง
เอามาว่า
เออ นั่นแหละ
เออ ตัวดำๆ บ่แม่นเด้อ
เออ ตัวดำ
คือบ่เข้าไป
เอาละเฮ้ย เอาหม้อมา หม้อมาใส่
มันหนักมัน
หม้อ
เอาเอ็ม บ่ผิดก็ดีเด้ เท่าถม นั่นจังได้คูณ เออ นั่นเดียว เอาตัวนี้ เอ้ย บาด เอาถมบาด เอา ดีนี่ เด้อยายเอ้ย ปวด ถมขี้กัน ดีๆ เด้อแกเด้อ